สิ่งสำคัญที่ควรนำติดตัวมาทำงานที่อิสราเอล สวัสดีครับ ผมท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าสิ่งที่ควรจะเตรียมมาในกระเป๋าเดินทาง ก่อนที่จะมาทำงานที่อิสราเอลนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวนะ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมจะต้องเตรียมหม้อหุงข้าวติดตัวมานะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวแบบ ก็คือจะมีหลายรูปแบบนะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวไว้สำหรับหุงนะ แต่ก็จะมีแบบที่มันสามารถต้มได้แล้วมันก็สามารถอุ่นแล้วก็นึ่งได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับทีนี้ผมจะบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมจะต้องเตรียมมา อย่ายกตัวอย่างเช่นนะครับสำหรับคนใหม่หรือว่าคนที่กำลังจะเตรียมงานมาทำงานที่อิสราเอลไม่ว่าจะเป็น Ticรุ่นที่17 หรือว่า Ticรุ่นที่18 นะครับหม้อหุงข้าวนะครับ เพราะว่าคนใหม่ จะมาอยู่แคมป์นะ ยกตัวอย่างแคมป์ผมนะครับ มีคนไทยทั้งหมด 28 คนนะครับ ทีเนี้ย มีอยู่แค่ 2 ห้องครัวนะครับ ใช่อยู่ครับว่ามาทำงานที่อิสราเอลเนี่ยมันจะมีให้ซื้ออยู่บนรถช็อปนะหม้อหุงข้าวนะ ไม่ต้องเอามาก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นคนใหม่นะ พอมาถึงเนี่ยบางทีเรามาถึงเนี่ยรถช็อปก็ยังไม่มานะครับ แล้วอย่างหนึ่งคือเราเกรงใจคนเก่านะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่า 1 ห้องครัวเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า 10 คนแน่นอนใช้นะครับ แล้วทีนี้เวลาฉุกละหุกตอนเช้าเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยจะต้อง นึ่งข้าวหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวไว้พร้อม ๆ กันนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดเรามีหม้อหุงข้าวเป็นของตัวเองนะครับ เราก็จะทำกับข้าวไว้ตั้งแต่ตอนเย็น ตื่นเช้ามาเราก็จะแค่อุ่นกับข้าวนะ หรือว่าใครที่มีแบบนึ่ง หรือว่าแบบอุ่นไปในตัวเนี่ยก็คือหุงข้าวเสร็จแล้วเราก็จะ อุ่นกับข้าวไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำสำหรับคนใหม่นะ เพราะว่าเรามาเจอครับร้อยพ่อพันแม่ อย่าลืมนะครับว่าร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันนะครับ เราคนใหม่มาเนี่ยเรายังไม่รู้จักนิสัยคนเก่า หรือว่ายังไม่สนิทกับคนอื่นเนี่ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำกับข้าวเนี่ย บางทีถ้าเกิดเราเอาอาหารแห้งมา ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกหรือว่าเนื้อแห้งเนี่ย เราสามารถอุ่นหรือว่าทอดในหม้อนี้ก็ได้นะที่เป็นแบบเป็นหม้อทอดได้ด้วย แล้วก็หุงข้าวได้ด้วย แล้วก็อุ่นได้ด้วย แบบนั้นจะดีนะครับ ราคาก็อยู่ที่ไทยน่าจะไม่เกินหม้อละประมาณ 500 กว่าบาทได้อยู่นะ หรือว่าถ้าเกิดแบบเล็กๆแบบนี้ก็ประมาณ 200-300 นะนี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ควรที่จะเตรียมมานี่ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นร่องรอยการหุงข้าวเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ทักมาถามผมผมจะแนะนำเลยว่าอันนี้คือสิ่งจำเป็นนะ อย่าลืมนะครับเวลาไปอยู่แคมป์เยอะๆเนี่ยบางแคมป์เนี่ย40-50 คนนะเราจะต้องต่อคิวในการทำกับข้าวหรือว่าทำอาหาร แต่ถ้าเกิดเรามีหม้อหุงข้าวเนี่ยก็คือพูดง่ายคือเราสามารถเสียบปลั๊กหรือว่าหุงที่ไหนก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้มารีวิวสินค้านะ แต่หมายถึงว่ามาแนะนำสำหรับ TIC คนที่กำลังจะมาทำงานที่อิสราเอลนะครับ ผมบอกเลยว่าจำเป็นมากๆ เพราะบางทีถ้าเกิดเราไปเจอแคมป์เยอะๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องต่อคิว หรือบางทีเราไปตกแคมป์คนเดียวเนี่ยนายจ้างเขา แบบว่าได้ลูกจ้างคนใหม่มาแบบใหม่ๆเลยนะเราไปเปิดหัวคนแรกมีนะครับเราไปเปิดหัวคนแรกเลยแล้วทีเนี้ยนายจ้างก็ยังไม่มีข้าวเหนียวให้หรือว่ามีข้าวสารให้เราสามารถเอาตัวเนี้ยสามารถหุงหรือว่าทำกับข้าวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทำต้มมาม่าหรือว่าอะไรต่างๆได้ก็ถือว่าจะสะดวกแรกๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวไม่ต่ำกว่า1เดือนถึง2เดือนนะกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยสนิทกับคนเก่าหรือว่าจะรู้แนวทางในการปฏิบัติทำกับข้าวไว้ตั้งตอนเย็นตอนเช้ามาก็อุ่นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าในแต่ละเช้าที่ต้องตื่นเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยอย่างผมตื่นเนี่ยตี 4:30นะแล้วว่าเวลาไปทำงาน6โมงเช้าหรือบางทีนะครับแคมป์งานบางแคมป์งานเนี่ยตื่นไปทำงานตั้งแต่ตี 5:30ก็มีนะเพราะช่วงนี้ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันจะสว่างเร็วนะครับอันนี้ก็จะมาเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังจะมาทำงานที่อิสราเอลยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับสวัสดีครับ